ภาวะจิตคุณอยู่ในภพภูมิใด พรหมภูมิ จิตที่เสพติดในรสสุขแห่งฌานและความสงบสุขไร้กิเลสกามใดๆ ระดับจิตเมื่อสัตว์ตายลงแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหม ซึ่งเป็นพรหมที่ไม่มีเพศ จึงไม่มีการเสพกาม ไม่มีคู่ครอง ต่างอยู่อาศัยอย่างสงบสงัดดุจฤาษีต่างๆในป่า ในวิมานของตน ระดับจิตแบบนี้เป็นเพราะมีความยินดีในการเสพความสุขจากฌาน แต่ยังไม่แจ้งในธรรม ไม่รู้ว่าแท้แล้วการเวียนว่ายตายเกิดคืออะไร จิตยังมีความยินดีในฌานจึงเกิดภพชาติใหม่ ต้องไปเกิดเป็นพรหมซึ่งห่างไกลจากความวุ่นวายและกิเลสทั้งปวง แต่ยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงได้ คนที่ไปเกิดเป็นพรหมมักบำเพ็ญพรหมจรรย์นั่งสมาธิฝึกจิตจนได้ฌาน